ไหนบอกเป็นคนรักทำไมไม่ออกมาสู้ เปิ้ลนาครถอดรหัสลับของเบิร์ดหลังฟาดเดือด เขาเป็นคนดีจริงๆนะ ไหนบอกเป็นคนรักทำไมไม่ออกมาสู้ เปิ้ลนาครถอดรหัสลับเบิร์ดแฟนของแตงโม หลังออกมาโพสต์ฟาดเดือด หลังตำรวจแถลงสรุปคดีของแตงโมนิดา เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก ด้านเบิร์ดแฟนแตงโม ซึ่งเงียบมาตลอด ก็ยังออกมาเคลื่อนไหวแบบฟาดสนั่นด้วยเป็นครั้งแรก ด้านเปิ้ลนาครได้โพสต์ถึงหนุ่มเบิร์ดซึ่งรู้จักกันมานานเป็น10 ปีด้วยว่า เรื่องจะจบยังไงไม่รู้ รู้แต่ว่าเบิร์ดคือคนดีที่พี่รู้จัก พร้อมทั้งเปิดใจว่ารู้จักเบิร์ดมาหลายปี อยากให้กำลังใจเบิร์ดเขาเป็นคนแบบนี้ เขาไม่ต้องการแสง ไม่ต้องการออกมาพูดให้สัมภาษณ์ คนจะมองว่าเบิร์ดทำไมไม่สู้เพื่อแตงโมเลย มีแต่คนอื่นๆออกมาพูดแทน เปิ้ลบอกว่านิสัยเบิร์ดเป็นคนแบบนี้ เขาไม่ได้ออกมาพูด แต่รู้ว่าเขาตามคดีนี้อยู่ ข้อความล่าสุดที่เบิร์ดลง ก็แสดงว่าเบิร์ดเขามีความรู้สึก หรือมีมุมมองกับสิ่งที่ตำรวจพูด สังคมจะมองว่าคนอื่นเขาอุตส่าห์ออกมาสู้เพื่อแตงโม ไหนบอกเป็นคนรัก ทำไมไม่ออกมาสู้วะ เราแค่อยากบอกว่าเชื่อเถอะว่าผู้ชายที่ชื่อเบิร์ดเขาเป็นคนดีจริงๆนะแต่แทนที่เขาจะออกมาลุยเหมือนคนอื่น การแสดงความรักอยู่ตลอดเวลา มุมบวกอยู่ตลอดเวลา อาจจะเป็นการต่อสู้ในเชิงสร้างสรรค์ เป็นการต่อสู้ที่เขารู้สึกมีความสุขเหลือเกิน แค่ได้บอกรัก อยู่ใช้ชีวิต อยู่อย่างเกรงใจคนที่เสียชีวิตไปแล้ว นั่นคือผู้ชายที่ชื่อว่าเบิร์ด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด